Hi, my name is Pasia เจบู I am teacher English. สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูพาซียะเจบู สอนวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง contraction นี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของ contractions contractions นะคะ contraction ก็คือว่าการใช้คำย่อ การใช้คำย่อในที่นี้หมายถึงว่าคำย่อที่เราจะใช้ก็คือ verb to be มี am is แล้วก็ are นะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่หนึ่ง I am นะคะ I am พอเรามาย่อ เราจะใช้เครื่องหมายนะคะ เราจะใช้เครื่องหมายเราเรียกว่า apostrophe นะคะเราใช้คำย่อเป็น I'm I'm นะคะ ต่อไป he is จะใช้คำย่อนะคะ ก็เป็น he's ต่อไป she is จะใช้คำย่อก็เป็น she's You are จะใช้คำย่อเป็น you're you're They are จะใช้คำย่อเป็น they're they're We are จะใช้คำย่อเป็น we're we're โดยเราจะใช้นะคะเป็นเครื่องหมายเล็กๆ นักเรียนสังเกตดูนะคะอ่านะคะ เราเรียกว่าเครื่องหมาย apostrophe นะคะ จาก I am เป็น I'm เป็น I'm เป็น I'm he is เป็น he's she is เป็น she's you are เป็น you're they are เป็น they're we are เป็น we're นะคะอันนี้คือนะคะเราจะใช้คำย่อ ต่อไปครูมีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนดูหน้านี้หน้าที่หกนะคะ ทำแบบฝึกในหน้าที่ หก นะคะ Rewrite the sentences. Replace the words in the boxes with contraction. นักเรียนดูตัวอย่างนี้ได้เลยนะคะ ในนี้นะเขาจะมีตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำข้อที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และทำในหน้าที่เจ็ดด้วยนะคะ หน้าที่เจ็ดนะคะ ให้นักเรียนใส่คำ contraction เหมือนกันนะคะ ดูตัวอย่างนะ ดูข้างหลังเขาให้คำว่า he is เราใส่ข้างหน้าเป็นอะไร ข้อที่สองก็เช่นกันนะคะ ให้เรามาใส่ข้างหน้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ แล้วอย่าลืมส่งนะคะ ส่งใบงานทางไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Goodbye.